จบเลยครับตักเล็งเลยอุ้ยจะหลุดแล้วจะหลุดแล้วเฮ้ยจะหลุดแล้วเที่ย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 วเทียวเทียวนีวชาเนลครับสวัสดีครับวันนี้มาดีครับพี่เมย์วันนี้นูดูอะไรนี่ค่ะกบไหนไม่ดูสินี่ค่ะกบเดี๋ยวจับจำเลยเอ้ยนี่พี่เนี่ยจะกรบกระดอนนี่กบเต็มเลยอ่ะแม่จับค่ะอจจะับเง เป็นยังไงตายยังจะตายได้ยังไงแม่เพิ่งจับออกมาเนี่ยเดี๋ยวมันกระโดดหนีเฮ้ยเป็นเจ้าชายใครเป็นเจ้าชายเจ้าชายกบนี่คือเจ้าชายกบนี่เจ้าชายกบหนึ่งไหนจับได้ไหมเดี๋ยจับสิมันกัดไหยไม่กัดละมันไม่กัดจับได้จับขึ้นมา จับเจับลยจับมันไม่กัดมันไม่กัดไปเลยจับขาแน่นๆเนี่ยจับขาแน่นๆมันไม่เออเขาไม่ได้หักขาจับขามันไม่กัดัเลยโยงหัวมันจะจับได้มันไม่เสียวอะไรไม่จับก่อนทูจะจับจับเนี่ยเป็นไรเจ้าวาจับอันนี้ก็ได้อมันหลุดนะไม่หลุดหรอกจับแน่นเดี๋ยว ไปบ้านไหนอะล่ะโอเคใช่เหรอของนี่ไงนะอ่ะมาพี่มาของหน้าอยากขายอยากโกดมานะวี้อยากขายอยากโกด ต้องปักเรื่องเลยอุ้ยจะหลุดเลยจะหลุดเลยเฮ้ยจะหลุดเลยเที่ยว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 ดูเรื่องมดูจับเองแมอ่ะจับเองอืมจับได้ฮะขี้ไม่ขี้มันไม่ได้ขี้จับพี่เมย์ลิ้นมันลิ้นมันเหนียวไม่รู้มันไม่แล็บเลนน่าจะเหนียวนะเวลามันกินอาหารใช่ไหมพอเรากินพวกแมลงพวกแมงเนาะนะ ไม,ไม่มีมันมันมันเรียบมันก็เข้อทอกไปเลยแล้วต้องทำดิมเด่ไงอันนี้จับนี่มันทำยังไงเอาเลยพี่พ่อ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 กรอกบกรอบไักระโดดนีออจกระโดดนีอันนี้ซื้อน แม่ถือวางไว้ตรงนไมันัแล้วอ๋อวางไว้มันก็จะกระโดดหนีเกทำไมมันมีใบไม้มาด้วยอ่ะถ้าไม่มีใบไม้มันจะไปไหมเนี่ยป๊อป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 ป๊บปป๊อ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 ป๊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 ปป Yeah!